ขอเดชะ ด้วยศรัทธา ของข้านี้ ขอถวายปัจจัยสี่ตามปรารถนา พร้อมธูปเทียนดอกไม้วิไลตา เกิดชาติหน้าชาติไหนให้สมบูรณ์ ลาภยศสุขสรรเสริญเจริญรุ่ง จิตหมายมุ่งสิ่งใดไม่หายสูญ ศีลสมาธิปัญญาเลิศจำรูน ได้เพิ่มพูนถึงมรรคผลและนิพพาน หลังจากการทำวัด และสวดมนต์ เชิญทุกคนมาทำกรรมฐาน อันเป็นที่ตั้งแห่งการทำงาน ทั้งในด้านสงบใจและปัญญา สงบใจเรียกว่าสมถะ มีธรรมะสี่สิบอย่างทางศึกษา เรียนรู้หมดจดจำแล้วนำมา ภาวนา อบรมในใจและกาย มีวิธีปฏิบัติหัดสามทาง หนึ่งบริกรรมอย่างไม่ห่างหาย ว่าซ้ำๆซากๆติด ในจิตใจ ร้อยหนและพันหนใน ใจของตน เช่นพุทธานุสติภาวนา บริกรรมในใจว่าหลายหลายหน ว่าพุทโธพุทโธพุทโธวน ว่าไปจนครบกำหนด หมดเวลา เพื่อให้จิต สงบนิ่งดิ่งตั้งมั่น ไม่ไหวหวั่นฟุ้งซ่านสาดหวาดผวา เป็นอุปจาระ อัปปนา สมาธิแนบแน่นหนามั่นถาวร อันจะก่อให้เกิดการบรรลุ ธรรมเอกอุอักโขสโมสร เป็นเจโตวิมุตติหลุดพ้นจร สู่นครอมตะ นฤพาน สองการนับเรียกว่าคณนา เริ่มจากหนึ่งจนถึงห้าย้อนมาขาน หนึ่งสองไปเรื่อยริบ ถึงนิบถึง สิบวาน ย้อนมาขานหนึ่งอีกใหม่ เรื่อยไปครัน ถึงสิบห้าย้อนมาเริ่มจากหนึ่งใหม่ นับเรื่อยไปถึงยี่สิบแล้วรีบผัน กลับมาหนึ่งอีกใหม่เรื่อยไปพลัน ถึงยี่สิบห้านั้น ผันกลับมา เริ่มหนึ่งใหม่เรื่อยไปนะอย่าท้อถอย ค่อยทยอยเพิ่มนะ ทีละห้า จนถึงหนึ่งร้อยแปดคุณพุทธา คุณธรรมาและ สังฆคุณ คุณพุทธาห้าสิบ หกยกมานับ คุณธรรมาขยับขึ้นไปลุ้น สามสิบแปดเป็นธรรมการุณ สิบสี่เป็นสังฆคุณ หนุนนิพพาน สามการระลึกตามคุณความหมาย ของอารมณ์ทั้งหลายสี่สิบฐาน มีอนุสติสิบประการ อสุภกรรมฐานสิบอารมณ์ กสิณสิบพรหมวิหารสี่หัวข้อ อรูปสี่นั้นหนอแสนเหมาะสม อาหารหนึ่งปฏิกูลสัญญารมณ์ จตุธาตุหนึ่งอุดมอารมณ์งาม ระลึกถึงคุณและโทษสิ่งทั้งหลาย ให้ใจกายสงบเย็นเป็นสนาม แห่งความคิดสะกิดใจให้รู้ตาม ความเลวทรามประเสริฐศรีทวีคุณ เช่นคุณพระพุทธเจ้าและพระธรรม คุณพระสงฆ์คุณศีลคุณทานหนุน คุณเทวดาธรรมมาค้ำจุน พรหมวิหารเกื้อกูล หนุนจิตใจ ส่วนสิ่งที่ไม่งามทรามบัดซบ ก็ทำให้ใจสงบขึ้นมาได้ เช่นอสุภซากศพสุดจันไร กายคะตาเป็นไป ในกายคน มรณสติก็มิเบา ทำให้ใจของเราเศร้าสับสน นึกถึงความตายทุกครั้งใจกังวล แต่เมื่อทนคิดค้นไปใจปล่อยวาง ก็สงบภายใน ใจปลอดโปร่ง ไม่ติดใจผีในโลงไม่กลัวสาง สงบจากอาสวะราคะบาง ปล่อยจิตว่างห่างจากทุกข์สุขอุรา การปฏิบัติวิปัสสนาจิต ใช้การฟังการคิด และค้นหา <coughs> คือการเพ่งพินิจพิจารณา เรียกสุตตะจินตาภาวนาใหม่ มีอารมณ์เจ็ดสิบสามสวยงามมาก หกหมวดจากไตรปิฎกยกมาไข หนึ่งขันธ์ห้าสองอายตนะใน และนอกสิบสองข้อใหญ่ ในอารมณ์ สามธาตุสิบแปดประการสี่อินทรีย์ ยี่สิบสองห้าอริยสัจสม หกปฏิจจสมุปบาทอุดม สิบสองข้อนิยมภาวนา พยายามตามฟังอย่างตั้งใจ ก็จะได้เห็นแจ้งสิ่งปรารถนา ตามเป้าหมายในธรรมพระสัมมา ศาสดาบริสุทธิ์พุทธองค์ พยายามคิดไปด้วยตนเอง จะได้พบธรรมสุดเจ๋งสมประสงค์ คือมรรคผลนิพพาน อันยืนยง อยู่ดำรงไม่เกิดแก่แลเจ็บตาย พยายามตามติดคิดตริตรอง ทำทั้งผองให้ผ่องใสในความหมาย รู้แจ่มแจ้งแทงตลอดและทำลาย มวลกิเลสทั้งหลาย สุขใจจริง ขอถวายความนอบน้อม แด่องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก อันมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขอ อำนวยพร แด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะหลังทำวัตรเย็น ก็เย็น เหมือนเดิม ขณะนี้ยังพักผ่อนอยู่ที่ วัดพุทธมหาธาตุ มิเชสทาวน์ <coughs> คอก ไอแลนด์ เหมือนเดิม แล้วก็ปุ้มปุ้ยเหมือนเดิม <laughs> เออ นะ <coughs> รายการ ของเราก็ ออกอากาศ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ถึง สิบเก้านาฬิกาสิบนาที ประมาณ สามสิบนาที ขณะที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ รองเจ้าคณะภาคเจ็ด กำลัง นำพระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยม ปฏิบัติกรรมฐานอยู่ในขณะนี้ เป็น สมถกรรมฐาน การภาวนา โดยการบริกรรมเหมือนที่ป่าหน้าไว้เมื่อกี้นี้ บริกรรมอยู่ในใจ พุท โธ พุทโธพุทโธอยู่ในใจ ไปจนหมดเวลา สามสิบนาที <coughs> นี่ ก็จะได้ ไหว้พระธาตุเรียบร้อยแล้วก็ แยกย้ายกันไป <laughs> สำหรับการบรรยายนี้ก็บรรยายขณะที่ ท่านผู้ฟังทางบ้าน เสร็จจากการ สวดมนต์ภาวนาสวดมนต์ ทำวัดเย็น เสร็จแล้วก็ ทำสมาธิโดยจะเป็นสมถกรรมฐานเป็นวิปัสสนากรรมฐานก็ตามอัธยาศัย ถ้าจะเป็นวิปัสสนาก็ พิจารณา สภาวธรรมในตัวของเราเนี่ย เจ็ดสิบสามอย่าง มีขันธ์ห้าเป็นต้นอย่างที่ปานาธรรมาสไว้เมื่อกี้นี้ อายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสอง อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท ก็ข้อใดข้อหนึ่ง ก็ พิจารณาให้ รู้แจ้งเห็นจริง ตาม หัวข้อนั้นๆ เจ็ดสิบสามหัวข้อ แล้วสรุปลงใน ไตรลักษณ์ คือ มันจะเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกขังมันเป็นทุกข์ อนัตตาไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวตน ทั้งสี่อย่างนี้ สำหรับ พิจารณา สรุปลงมาเป็นสามอย่าง ทั้งรูปทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติวิปัสสนา สายตรง การปฏิบัติวิปัสสนาสายตรงอย่างวันนี้ มีหัวข้อธรรม มีหัวข้อธรรมอยู่ก็คือ การกำจัด วิตก อกุศลและวิตก นี่เขาว่ามาหลายวันแล้ว อกุศลและวิตกนี่ เมื่อกำเมื่อกำจัดอกุศลและวิตกกุศลก็เกิดขึ้น กุศลก็เกิดขึ้น ตามที่มาในมูลปนาถมัชฌิมนิกาย สุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสองนะ ตัวนี้ฉบับ สยามรัฐนะ หน้าสองร้อยสี่สิบหกถึง สองร้อย สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหก ข้อที่สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงสองร้อยหกสิบสอง ก็มันก็ยาวหน่อย ชนะเกียรติ ใจ ใจกล่องโอ้สาธุสาธุ ชนะเกียรติใจกล่อง เป็นพระด้วยหรือเปล่าต้องดูรูปก่อน โอ้อยู่ไกล โอ้เป็นพระ สาธุครับผม ชนะเกียรติ ธนเกียรติใจกล่อง มาเนี่ยต้องคอยไปดู โปรไฟล์ อ่าโมทนาครับผม ขอบคุณมาก วันนี้ก็มาถึงตอนที่ นะ ภิกษุทั้งหลาย เนี่ย ได้พิจารณา อืม ภิกษุทั้งหลาย หากว่าเมื่อภิกษุนั้นถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจ วิตกเหล่านั้นอยู่ มีกามวิตกเป็นต้นนะ วิตกอันเป็นบาปอกุศล ประกอบด้วยฉันทะ บ้างโมหะบ้างโทสะบ้าง ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นควรพิจารณา สันฐานแห่งวิตก สังขาร ของวิตกเหล่านั้น เมื่อ เธอมนสิการสันฐานแห่งวิตก สังขารแห่งวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศล ประกอบด้วยฉันทะ บ้าง โทสะบ้างโมหะบ้าง อันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะ ละวิตกอันเป็นบาป อกุศลเหล่านั้นได้ จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งมั่นใน กาย ภายในนั้น ธรรมเอกอุอโขสโมสรอย่างที่ว่านี่ นั่นก็คือ <coughs> อริยะ ความเป็นอริยะบุคคล แปดอย่างสี่คู่เนี่ยนะ เออ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลเป็นต้นนะ จนถึงอรหัตตมรรคอรหัตตผล สี่คู่เป็นแปดท่านพระครูวินัยธรสมเจต สมจิตโตวัดถ้ำพระธาตุลพบุรีโอ้สาธุสาธุครับท่านพระครู <laughs> ไม่ได้เจอกันนานแล้ว อืม เดี๋ยวกลับไปจะไปเยี่ยม เออ วัดพระธาตุ ลพบุรี วัดวัดวัดถ้ำวัดถ้ำพระธาตุลพบุรี อืม เออ เป็นไงบ้างเนาะสบายกันดี ยมยายสบายดีเนาะ อืม วันพรุ่งนี้ กลับวันที่สิบเจ็ดนะกลับวันที่สิบเจ็ด สิบแปดก็ไปถึงเชียงใหม่ สิบแปดไปถึงเชียงใหม่ สิบเก้า ยี่สิบเข้าพรรษาแล้ว ทีนี้กลับไปเข้าพรรษาที่วัดพระธาตุดอยสุเทพครับผม เออ อ่าสาธุสาธุ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษ พึงเดินเร็ว เขาพึงมีความคิดว่าเราจะเดินเร็วไปทำไมหนอ ถ้าไกล เราพึงค่อยๆเดิน เขาก็พึงค่อยๆเดิน ไม่เดินเร็วเดินช้าเดินไปช้าๆแต่แล้วต่อไปก็คิดอีกว่าเอ๊ะเนี่ยเราจะเดินช้าไปทำไม เราจะเดินเดินช้าไปทำไมเนาะ ทางที่ดีเราหยุดดีกว่า <coughs> หยุดดีกว่า เราก็หยุด ยืน จากเดินก็หยุดยืนอยู่นะ แล้วต่อไปก็คิดอีกว่าเอ๊ะเราจะมายืนทำไมเนี่ยนะ ยืนทำไมเนาะเนี่ยนะ เออ ทางที่ดีเรานั่งน่าจะดีกว่า <laughs> เสร็จแล้วก็นั่งลง นะเสร็จแล้วก็นั่งลงเธอพึงนั่งลง เออ ต่อมาก็คิดอีกว่าเอ๊ะเราจะนั่งทำไมเนาะนี่ ปวดหลังปวดเอวนอนดีกว่านะ <laughs> ก็เหยียดหลังนอนลงไป นี่ นี่เป็นการทำตาม ความต้องการของอิริยาบถ ภิกษุทั้งหลาย ก็บุรุษคนนั้น เปลี่ยนอิริยาบถหลายๆอย่างเสีย พึงสำเร็จอิริยาบถ ละเอียด ละเอียดละเอียด แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน หากว่า เมื่อเธอมนสิการสันฐานแห่งวิตก สังขารของวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้าง โทสะบ้างโมหะบ้าง ก็จะย่อม ละไปเธอสละเสียได้ นะ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้กิเลสทั้งหลายตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะ ละวิตกอันเป็นบาปอกุศล คือไม่คิดไม่นึกไม่ฝันไม่คำนึงถึงมัน ที่มันเป็นอกุศล จิตย่อมตั้งอยู่ เนี่ย จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบ เป็นมีธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งมั่นอยู่ในธรรมนั้น เช่นความเป็น โสดาบันสกทาคามีหรืออนาคามี เป็นต้นภิกษุทั้งหลาย หากว่าเมื่อภิกษุนั้นมนสิการ ถึงสันฐานแห่งวิตกหรือสังขารแห่งวิตก แม้เหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศล ประกอบด้วยฉันทะโทสะและโมหะ ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ภิกษุนั้นพึง กัดฟัน ด้วยฟัน คือเอาฟันแตะกัน เอาฟันแตะกันนี่เอาฟันข้างบนกับข้างล่างแตะกันเขาเรียกว่ากัดฟัน เออนะ จากฟันข้างล่างกับฟันข้างบน อืม ภิกษุนั้น เออ ตุนเพดานด้วยลิ้น ดุนดุน เอาเอาลิ้นเนี่ยดุนขึ้นไปบนเพดาน เอาลิ้นขึ้นไปดุนบนเพดานไว้ ข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิต อันนี้เขาเรียกว่า บังคับจิตด้วยจิตเมื่อกี้นี้ฟันกัดฟันด้วยฟัน อันนี้จิต การข่มจิตก็ด้วยจิตของเรานี้ ข่มจิตด้วยจิตอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลประกอบด้วยฉันทะบ้าง โทสะบ้างโมหะบ้าง อันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลนั้น จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบ เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งมั่น ในภายในนั้นนะ <laughs> เออ ท่านพระครู ก็เก่งในการในด้านการทำสมาธิ <laughs> แล้วก็จะรู้ดีในเรื่องของ การกลั้นจิตการกลั้นอารมณ์นะ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังมาก จับบุรุษผู้มีกำลังน้อย กว่า ไว้ได้แล้ว บีบกด เค้นที่ศีรษะ ที่คอ หรือกำหนด หรือที่ก้านคอไว้ให้แน่นแม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน หากเมื่อ เธอมนสิการถึงสันฐานแห่งวิตก วิตกสังขาร ของวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตก ที่มันเป็นบาปเป็นอกุศลมันก็ไม่เกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นก็ ดับไปเกิดขึ้นก็ดับไป นะ ไม่ว่าจะเป็นราคะโทสะโมหะก็ตาม อัน เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเนี่ย อันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ภิกษุนั้นพึงกัด ฟันด้วยฟัน ดุลเพดานด้วยลิ้น ข่มบีบคั้นบังคับไว้ด้วยจิต เมื่อ เธอ กัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้น ข่มบีบคั้นบังคับ จิต อยู่ได้ วิตกอันเป็นอกุศล ก็ไม่เกิดขึ้น เธอยะละเสียได้แล้ว ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ปรวิตก อันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้ จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบ เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งมั่นในภายในนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ ชำนาญในทางเดินของวิตก และ จัก จำนง วิตกใดก็จะตรึกวิตกนั้น ขึ้นมาได้ จะไม่จำนงวิตกใดก็จะไม่ตรึก ไม่ยกวิตกนั้นขึ้นมาได้ เธอนั้น สลัด หรือตัดตัณหาได้แล้ว คลี่คลายสังโยชน์ได้แล้ว ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้ว เพราะละมานะได้ โดยชอบ มานะคือการถือ การถือตัว วัดป่า บ้านกระทุ่ม เออนะแล้วก็ เอออีกท่านหนึ่ง สมภารรัมมณะ <laughs> สาธุครับผม เออวัดป่าบ้านกระทุ่ม <coughs> วัดป่าบ้านกระทุ่ม นี่จังหวัดไหนโน้นี่เนาะ อืม กระทุ่มล้มกระทุ่มอะไรอยู่ทาง นครปฐมนะ อันนี้เป็นวัดป่า วัดป่าบ้านกระทุ่มสาธุสาธุครับ นี่ เอ้า ดูไปดูมาก่อน โอ้ เวลาหมดพอดี <laughs> เออเวลาหมดพอดี อืม อ้าวโมทนากับทุกๆท่านครับที่เข้ามาเออหลวงพ่อวัดป่า บ้านกระทุ่ม นี่ หลวงพ่อวัดป่าบ้านกระทุ่มแล้วก็ท่านอาจารย์สมภาร รัมมณะเป็นท่านสุดท้ายในวันนี้โอ้โมทนาเป็นอย่างยิ่ง เออแล้วก็หลายๆท่านที่ผ่านไปแล้วที่เข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณ ขออำลาพรากจากผู้ชมฟัง ที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลาย ขอให้มีความสุขใจและกาย สดชื่นสบายไปตลอดกาล นำเอาธรรมะไปปฏิบัติ เพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ภัยพาน พ้นเกิดตายในวัฏฏะสงสาร บรรลุนิพพานทุกท่านกันเทอญ ขอเจริญพร